เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับไคโดหน่อยละกันนะครับก็คือหลังจากที่ไคโดนะครับมีประเด็นดราม่าซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือประเด็นดราม่าที่ว่าไอ้เจ้าไคโดเนี่ยนะครับเหมือนกับไปเอาโมเดลของ map King Peach นะครับมาใช้ใน map All Star Tower Defense นะครับแล้วทีเนี้ยมันก็เลยมีปัญหานะครับปัญหาดราม่าว่าเอ้ย All Star มันไปก๊อปเอาโมเดลของ King Peach มาอะไรประมาณนี้ทั้งทั้งที่ก็เขาเอามาใช้ตั้งนานแล้วนะครับแต่เพิ่งเกิดดราม่า อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ก็คือดราม่ามันก็จบไปแล้วแหละทุกคนก็น่าจะได้ตามดราม่าจากช่องดังๆหลายช่องแล้วนะครับเออแล้วก็หลายช่องทางแล้วเนาะก็สรุปว่าดราม่ามันก็จบเรียบร้อยนะครับก็คือ All Star Tower Defense เนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบว่ากะที่จะไปก๊อปอะไรขนาดนั้นนะครับซึ่งเขาคิดว่ามันเป็นโมเดลฟรีเนาะเขาก็เลยเอามาใช้นะครับโดยที่ก็นั่นแหละก็โดยที่เขาคิดว่ามันเป็นโมเดลฟรีแหละแต่ว่าเมื่อมันเกิดดราม่าขึ้นนะครับก็คือมันไม่ใช่โมเดลฟรีเนาะมันเป็นโมเดลของ map King Peach นะครับซึ่ง map King Peach เนี่ยก็ได้ไปจ้างแบบว่าคนปั้นอะไรประมาณนี้นะที่ผมเข้าใจนะครับนะก็ทีเนี้ย All Star นะครับก็เลยทำการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นแบบไหนนะครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับโดยที่เราก็เอารหัสของน้องน็อตนะครับซึ่งเป็นรหัสที่มีไคโดอยู่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้จะเอามาให้ทุกคนดูนะครับว่าสภาพของไคโดในตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าก็มีน้องๆหลายๆคนนะครับถามเข้ามาให้พี่ตอนนี้ไคโดเป็นยังไงครับอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไคโดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ไป
ร้าน MARU SHOP
ไม่ใช่ละไม่ใช่ร้าน MARU SHOP ไม่ไม่ไม่หล่อหล่อเกินไปหล่อเกินไปร้าน MARU SHOP มีบริการรับเติม Robux rate ห้าถึง rate เก้าและยังมีบริการรับกด game pass map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือว่า All Star Tower Defense หรือ map อื่นๆมีทั้งเติมผ่านแฟนเพจ Facebook และผ่านเว็บลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bew PaKorn ด้วยเด้อโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้ามาในด่านนะครับเดี๋ยวก็ขอเก็บตังค์ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็ skip ไปตอนที่เราพร้อมที่จะวางไคโดเลยแล้วกันเนาะโอเคจัดไปโอเคแล้วครับทุกคนตอนนี้นะครับตังค์ผมก็พร้อมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะวางไคโดเลยแล้วกันนะครับซึ่งตอนเนี้ยไคโดร่างร่างที่เป็นแบบเป็นมนุษย์เนาะน่าจะเป็นมนุษย์ใช่ปะร่างแรกเนี่ยนะครับก็เป็นธรรมดานะก็ปกติเลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับสำหรับร่างนี้นะก็ถือค้อนตีเหมือนเดิมเหมือนกับคลิปที่ผมเคยรีวิวไปเลยนะครับโอเคแล้วเราก็จะกดอัพครับปึ๊บนี่พออัพเสร็จครับไคโดก็จะเริ่มมีเขาเรียกว่าอะไรอะกระบองกระบองกระบองไฟฟ้าขึ้นมานะครับแล้วก็อัพไปอีกปึ๊บนี่ นี่คือร่างมังกรอย่างนั้นเหรอเดี๋ยว นี่มันมังกรอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวทุกคนดูดิ นี่ครับตอนนี้คือหางก็ขาดแล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไรอะมือปะมือหรือเท้าหรืออะไรของไคโดนะครับก็ขาดเลยตอนนี้คือมันเป็นเหมือนเนี่ยมีน่องไก่ด้วยตรงนี้ไคโดแม่งมีน่องไก่ติดด้วยนะครับโอเคแล้วก็มีเอ่อเขาเรียกเหมือนสายยางว่าวะไอ้เหี้ยเหมือนที่บอกว่าอะไรดีวะเนี่ยเหมือนสายยางแล้วก็มีพ็อปนะครับแล้วก็มีไฟพ่นออกมาจากสายยางนะเออนั่นแหละประมาณนี้นะครับสำหรับไคโดร่างมังกรนะครับที่มีประเด็นกันเนี่ยเป็นไงโอ้โหคือเขาจบประเด็นโดยการที่ตัดหัวออกนะครับตัดหัวออกแล้วก็ตัดหางออกแล้วก็ตัดเท้าออกนะครับเอ่อเท้าเปล่าวะไอ้ตรงนี้มันคืออะไรวะผมจำไม่ได้ว่าที่มันขาดขาดไปมันคืออะไรเพราะว่าเท้ามันก็น่าจะอยู่ข้างหน้านะเว้ยเอออันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราสร้างไคโดมาอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันบอกเลยว่ามองไม่ออกเลยครับถ้าไม่บอกเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นร่างมังกรเลยนะทุกคน <laughs> อะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าตอนนี้คือพอไคโดไม่ตีนะครับหางยังมีนะเว้ย เออปลายหางยังมีว่ะแต่ที่หายไปก็คือเหมือนมันมันคืออะไรวะไอ้เหี้ย โคนหางเหรอเขาเรียกโคนหางเหรอโอเคนะครับก็นั่นแหละเขาก็ตัดออกไปนะครับอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบที่เขาได้มาจากคิงพีทเนาะเออแต่เขาก็เหลือแบบโครงร่างที่เป็นมังกรอยู่ที่ไม่มังกรเปล่าวะ มังกรที่ไม่ใช่มังกรเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตตอนเนี้ยไคโดสภาพเป็นยังไงนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ถามเข้ามานะครับก็ประมาณนี้แหละเออ นะก็หวังว่า All Star Tower Defense นะครับจะมีโมเดลมังกรไคโดใหม่แบบเท่ๆนะครับเป็นของตัวเองเนาะเราก็รอดูกันถ้ามีโมเดลใหม่มังกรเข้ามาตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอามาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับทั้งนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Bew PaKorn ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆมาอัปเดตกันเฉยๆเนาะอย่าลืมไปอุดหนุนร้าน MARU SHOP ด้วยนะครับผมมีทั้งบริการรับกดเพชร All Star นะครับรับกดผลปีศาจนะครับแล้วก็รับเติม Robux นะครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็มีทั้งเติมผ่านเว็บนะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละเจอกันคลิปหน้า